ศูนย์สงครามพิเศษจังหวัดลพบุรีนะครับได้เปิดแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ทหารด้วยการเที่ยวชมทุ่งทานตะวันแปลงใหญ่บริเวณเทือกเขาจีนแลครับ ที่สนามกระโดดร่มท่าบ้านท่าเดื่อครับตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีขณะนี้ครับศูนย์สงครามพิเศษเขาได้เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ทหารเพื่อเติมความสุขให้กับประชาชนด้วยการเที่ยวชมทุ่งทานตะวันบานแปลงใหญ่บริเวณเทือกเขาจีนแลซึ่งกำลังออกดอกบานสะพรั่งต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พร้อมชมฟรีครับการแสดงว่าวแฟนซียักษ์บรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักเลยครับ บรรยากาศภายในงานนะครับกิจกรรมต่างๆมากมายอาทิการนั่งรถไฟตัวหนอนท่องเที่ยวทุ่งทานตะวันซึ่งกำลังออกดอกเบ่งบานสุดลูกหูลูกตาการขับขี่รถ เอ ที วี ชมทุ่งการแสดงโชว์ว่าวแฟนซีขนาดใหญ่รูปทรงแปลกตาหลากหลายสีสันลอยเต็มท้องฟ้าครับ โดยภายในพื้นที่จัดงานยังเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆรวมถึงกลุ่มเกษตรกรได้นำเอาผลผลิตทางการเกษตร ให้กับผู้ประกอบการร้านค้านะครับมาแปรรูปจากเม็ดทานตะวันและผลิตภัณฑ์ชุมชนเข้ามาจำหน่ายสินค้าให้แก่นักท่องเที่ยว สำหรับการเดินทางจากตัวเมืองลพบุรีครับใช้เส้นทางลพบุรีโคกตูมระยะทางห่างจากศาลากลางจังหวัดลพบุรีแค่ประมาณสิบกิโลเมตรก็จะเห็นป้ายบอกทางเข้าทุ่งทานตะวันบานเขาจีนแลคู่กับป้ายบอกทางเข้าวัดเวฬุวันหรือวัดเขาจีนแลครับซึ่งอยู่บริเวณริมถนนทางด้านซ้ายมือแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าไปประมาณห้าร้อยเมตรติดกับเชิงเขาท่านก็จะพบกับทุ่งทานตะวันที่กำลังบานสะพรั่งอย่างสวยงามอยู่เต็มท้องทุ่งอย่างที่เห็นในภาพครับ